ชวนดูหนัง Plane สองพันยี่สิบสาม ดิ่งน่านฟ้าเดือดเกาะนรก หนังเล่าถึงโบรดี ทอร์เรนซ์ เจอราร์ด บัตเลอร์ กัปตันเครื่องบินโดยสารที่ต้องนำเครื่องลงจอดบนเกาะแห่งหนึ่งหลังเกิดเหตุฉุกเฉินบนน่านฟ้า แต่ทว่านี่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตสุดเลวร้าย เมื่อเกาะแห่งนี้กลับกลายเป็นเขตสงครามสุดอันตรายที่นำไปสู่สถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน เมื่อผู้โดยสารบนเครื่องถูกกบฏแบ่งแยกดินแดน จับเป็นตัวประกัน ซึ่งที่พึ่งสุดท้ายของทอร์เรนซ์ก็คือ หลุยส์ กาสปาร์ ไมค์ โคลเตอร์ ผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมที่ เอฟ บี ไอ ส่งตัวมาพร้อมกับเที่ยวบินนี้ ทำให้กัปตันที่เคยจับแค่คันบังคับเครื่องต้องหันมาจับปืนร่วมมือกับนักโทษสุดอันตราย ผนึกกำลังเป็นคู่หูสุดระห่ำเฉพาะกิจลุยแหลกแบบไม่สนตาย เพื่อช่วยชีวิตผู้โดยสารทุกคนให้ปลอดภัย รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเรา เพื่อเป็นกำลังใจ และดูหนังได้ฟรีที่ Telegram at MovieTofreeth.